ฐานทัพอากาศสังกัดกองทัพเรือในอนาคตอันไกลเพื่อปราบปรามภัยก่อการร้ายที่เพิ่มสูงขึ้นโปรแกรมใหม่จึงถูกคิดค้นให้มีอาวุธที่ล้ำสมัยพร้อมเทคโนโลยีที่ผ่านการทดสอบแล้ววัตถุประสงค์ก็คือขจัดข้าศึกที่มีอยู่ทุกหัวระแหงมีนักบินกว่า สี่ร้อย คนสมัครเข้าร่วมโครงการแต่ผู้ที่ได้รับคัดเลือกมีแค่สาม หนังได้เริ่มเรื่องมาที่นักบินสามคนที่ถูกคัดเลือกเข้ามาขับเครื่องบินรุ่นใหม่ซึ่งก็จะมีคาร่าแฮร์รี่และก็หัวหน้าฝูงบินอย่างเบนพวกเขาทั้งสามคนกำลังฝึกการรบโดยการบุกโจมตีฐานทัพของศัตรูซึ่งก็ยังไม่มีเครื่องบินรุ่นไหนที่สามารถทำได้มาก่อนแต่ดูเหมือนว่าภารกิจนี้มันจะง่ายสำหรับพวกเขามากพวกเขาทั้งสามคนทำงานร่วมกันอย่างลงตัว หลังจากจบการฝึกผู้การจอร์จก็ได้เข้ามาถามว่าปฏิบัติการนี้มีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไขบ้างแต่ทั้งสามคนก็ตอบว่าไม่มีอะไรที่ต้องปรับปรุงพวกเขาทั้งสามคนทำงานเข้าขากันดีเมื่อไม่มีอะไรต้องปรับปรุงผู้การจึงได้แจ้งข่าวให้ทั้งสามคนรู้เรื่องแรกคือพวกเขาจะเดินเรือบรรทุกเครื่องบินเพื่อออกปฏิบัติภารกิจและเรื่องที่สองก็คือมีนักบินคนใหม่มาร่วมฝูงบินด้วยอีกคนซึ่งมันก็ทำให้ทั้งสามคนไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่เพราะพวกเขาคิดว่าพวกเขาทั้งสามคนทำงานประสานกันอย่างลงตัวอยู่แล้วแต่คำสั่งก็คือคำสั่ง ตัดมาที่เรือ ยู เอส เอส Alabama Lincoln ในทะเลฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นเรือที่นักบินทั้งสามคนจะต้องมาอยู่และตอนนี้นักบินคนใหม่ที่จะมาร่วมทีมของกับเครื่องบินสุดล้ำก็ได้มาถึงเรือไปที่เรียบร้อยเครื่องบินสุดล้ำที่สามารถขึ้นลงแนวดิ่งได้อย่างอิสระซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนขับเครื่องบินจนกระทั่งผู้การจอร์จได้พาทั้งสามคนมารู้จักกับนักบินคนที่สี่แต่มันกลับไม่ใช่คนแต่เป็นระบบ เอ ไอ นี่คืออนาคตของสงครามพวกเขาเรียกมันว่า อี ดี มันคือสมองกลสุดอัจฉริยะมันสามารถคิดวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วนี่คงเป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคตอีกหน่อยมันคงมาแทนที่นักบินที่เป็นคน เบนซึ่งเป็นหัวหน้าฝูงบินก็อยากจะทดสอบแล้วเหมือนกันว่าเครื่องบินพร้อมกับระบบ เอ ไอ มันจะมาแทนคนได้จริงไหมแต่ก่อนที่จะทดสอบผู้การจอร์ดก็ได้บอกให้ทั้งสามคนไปทำการบ้านเกี่ยวกับ อี ดี มาก่อนพร้อมกับมอบคลังข้อมูลเกี่ยวกับ อี ดี ให้ทั้งสามคนกลับไปศึกษา วันรุ่งขึ้นก็ได้เวลาที่อีดี้จะได้ออกไปทดสอบกับฝูงบินแต่ผู้การมาร์คฟิลซึ่งเป็นกัปตันเรือดูเหมือนจะไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่ผู้การมาร์คฟิลอยากจะให้มันผ่านการทดสอบทุกขั้นตอนซะก่อนเพราะถ้ารีบขนอาวุธออกมาก่อนเวลาอันควรมันก็อาจจะทำให้คนตายได้แต่ดูเหมือนว่าผู้การจอร์จจะเก่งเรื่องการเมืองจึงทำให้โครงการผ่านการอนุมัติและออกมาปฏิบัติภารกิจจริงได้เต็มรูปแบบ ตอนนี้ก็ได้เวลารับน้องใหม่โดยนักบินทั้งสามคนจะเป็นคนสอนหลักสูตรเร่งรัดให้กับอีดีซึ่งสมองกลอัจฉริยะมันก็สามารถพูดโต้ตอบกับคนได้จริงๆและทักษะการบินของระบบ เอ ไอ มันก็ทำได้ดีไม่ใช่น้อยทำเอานักบินทั้งสามคนตกใจอยู่เหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้ทำการฝึกซ้อมอะไรดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีงานเข้า ผู้การมาร์คฟิลเรียกผู้การจอร์จเข้าประชุมหลังจากออกมาจากห้องประชุมผู้การจอร์จก็ได้ออกมาแจ้งข่าวกับนักบินทั้งสามคนว่ามีการเปลี่ยนแผนกระทันหันพอได้รับภารกิจฉุกเฉินจากทางเบื้องบนโดยทาง ซี ไอ เอ เพิ่งสืบได้ว่ามีหัวหน้ากลุ่มผู้ก่อการร้ายสามกลุ่มกำลังนัดเจอกันในอีก ยี่สิบสี่ นาทีโดยจุดหมายอยู่ที่ย่างกุ้งประเทศพม่าเพื่อประชุมวางแผนโจมตีอเมริกาโดยภารกิจในครั้งนี้อีดี้จะไปด้วยกับทุกคนแต่จะไปในฐานะเครื่องบินเฝ้าสังเกตการเท่านั้นเพื่อเรียนรู้วิธีการรบจากนักบินทั้งสามคน หลังจากอีดี้ต่อรับคำสั่งเครื่องบินทั้งสามลำก็เข้าสู่โหมดไฮเปอร์โซนิกเพื่อบินไปยังเป้าหมายด้วยความเร็วเหนือเสียง ศูนย์บัญชาการได้วิเคราะห์เป้าหมายเป้าหมายได้นัดเจอกันในอาคารใหม่ที่อยู่ในช่วงการก่อสร้างหลังคาซีเมนต์เสริมเหล็กกล้าภายในขนาดความหนา สิบสี่ ฟุตแต่หน่วยทารอนไม่มีอาวุธแรงพอที่จะทำลายกำแพงหนาขนาดนั้นได้ถ้าจะโจมตีทางด้านข้างประชาชนที่อยู่บริเวณโดยรอบก็อาจจะโดนลูกหลงไปด้วยในเวลาเดียวกัน อี ดี ก็ได้เจาะเข้าคอมส่วนกลางพร้อมกับเชื่อมต่อเข้าเครือข่ายดาวเทียมสอดแนมทุกเครือข่ายทำให้สามารถระบุตัวตนเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วยืนยันข้อมูลตามข่าวที่ได้รับมาตอนนี้เหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีก่อนที่จะถึงเป้าหมายเบนได้ถามกับศูนย์บัญชาการว่าจะเอายังไงดีซึ่งทางศูนย์บัญชาการก็ยังไม่มีคำตอบพอประเมินความเสี่ยงทุกทางแล้วไม่มีแผนไหนสำเร็จโดยที่ประชาชนไม่โดนลูกหลง ระบบ เอ ไอ อัจฉริยะอย่าง อี ดี จึงได้เสนอหนึ่งทางเลือกให้กับศูนย์บัญชาการโดย อี ดี เสนอให้ฝูงบินทิ้งระเบิดทันเชียนใส่เป้าหมายโดยนำเครื่องบินดิ่งลงด้วยความเร็ว สองพันเจ็ดสิบ นอตจรวดจะสามารถเจาะทะลุกำแพงไปหาเป้าหมายได้แต่ความเร็วขนาดนั้นมีโอกาสมากถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่นักบินจะหมดสติ ผู้การจอร์จไม่ยอมยกเลิกภารกิจถึงแม้ว่าผู้การมาร์คฟิลจะเตือนว่ามันเสี่ยงเกินไปผู้การจอจะให้ อี ดี เป็นลำที่จะยิงระเบิดทันเชียนเพราะ อี ดี มันถูกสร้างมาเพื่อการนี้มันไม่มีเลือดในท่อควอนตัมไม่มีทางที่จะหมดสติแต่เบนดูเหมือนว่าจะยังไม่ไว้ใจระบบ เอ ไอ สักเท่าไหร่เขาจึงตัดสินใจที่จะทำมันเองโดยที่ไม่ยอมฟังคำสั่ง เบนได้นำเครื่องบินดิ่งลงด้วยความเร็วสูงเมื่อถึงความเร็วที่กำหนดหัวรบก็ถูกปล่อยไปใส่เป้าหมายแต่แรงจีมหาศาลมันก็ทำให้เบนเกือบหมดสติแต่ก็ถือว่าโชคดีที่เขาฟื้นกลับมาได้ทันก่อนที่เครื่องบินมันจะชนเข้ากับพื้น หัวรบได้ทะลุหลังคาคอนกรีตลงไปชั้นล่างตามที่อีดี้คำนวณคนร้ายที่อยู่ในอาคารไม่มีใครเหลือรอดประชาชนที่อยู่บริเวณรอบๆไม่มีใครได้รับบาดเจ็บภารกิจเสร็จสมบูรณ์อย่างไร้ที่ติเมื่อภารกิจเสร็จสิ้นก็ได้เวลากลับไปที่เรือ แต่ดูเหมือนว่าสภาพอากาศตอนกลับจะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มีพายุเข้าฝนตกอย่างหนัก คาร่าและแฮร์รี่นำเครื่องบินลงจอดได้อย่างปลอดภัยแต่ระหว่างที่อีดี้กำลังนำเครื่องบินลงจอดสายฟ้าดันผ่าลงมาที่เครื่องของอีดี้เต็มๆซึ่งมันก็ทำให้ระบบไฟฟ้าของอีดี้เสียหายเครื่องบินเริ่มทรงตัวไม่อยู่เบนที่เห็นแบบนั้นจึงรีบนำเครื่องของเขาลงจอดก่อนและก็สั่งให้เจ้าหน้าที่บนเรือกางตาข่ายเพื่อกันและให้อีดี้ลงจอดฉุกเฉินซึ่งระบบ เอ ไอ ของอีดี้ก็พยายามนำเครื่องบินลงจอดจนในที่สุดก็ลงจอดได้อย่างปลอดภัย สภาพโดยรวมของเครื่องบินถือว่ายังดูดีแต่วิศวกรที่ดูแลเกี่ยวกับระบบพบความผิดพลาดของเครือข่ายใยประสาทของอีดีซึ่งเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหมายความว่ายังไงคนเดียวที่จะรู้ก็คงเป็นคนที่สร้างอีดีขึ้นมา ระหว่างทำการวิเคราะห์ความผิดปกติของระบบอีดีมันก็ได้เปิดเพลงขึ้นมาถึงจะสั่งให้มันปิดมันก็ไม่ยอมทำตามเบนเริ่มเป็นกังวลเกี่ยวกับอีดีและพยายามถามกับวิศวกรว่าอีดีจะเป็นภัยในอนาคตหรือไม่ซึ่งทางวิศวกรก็ไม่สามารถตอบได้เหมือนกัน เบนจึงได้มาคุยกับผู้การจอร์จและบอกว่าระบบของอีดี้มันฉลาดก็จริงแต่มันไม่มีความรู้สึกหรือมีศีลธรรมจึงไม่ควรเอามาเข้าทีมแต่ผู้การก็บอกว่าโลกของเราต้องเปลี่ยนแปลงจะมัวมาทำสงครามแบบสมัยก่อนไม่ได้ ผู้การได้บอกให้นักบินทั้งสามคนลาไปพักได้กลับมาแล้วค่อยคุยเรื่องอีดีซึ่งทั้งสามคนก็ได้หยุดและเดินทางไปเที่ยวที่ไทยโดยทั้งสามคนก็ดื่มด่ำธรรมชาติที่ไทยอย่างเต็มที่ส่วนเบนก็ได้สารภาพกับแฮร์รี่ว่าเขาชอบแคลาแต่ถึงแม้ว่าจะชอบเธอมากแค่ไหนก็พูดไม่ได้เพราะมีกฎห้ามนักบินรักกัน แต่วันหยุดของพวกเขาก็จบลงเมื่อผู้การมีภารกิจด่วนเข้ามาและเรียกทุกคนกลับทันทีโดยภารกิจในครั้งนี้พวกเขาจะต้องไปที่ทากิสถานเพราะว่ามีนายพลบ้าสงครามคนหนึ่งมีหัวรบนิวเคลียร์ไว้ครอบครองจำนวนมากเบื้องบนอยากจะทำลายคนกลุ่มนี้มานานแล้วซึ่งภารกิจในครั้งนี้อีดีก็จะออกไปปฏิบัติภารกิจกับทุกคนด้วยซึ่งเบนเขาก็สงสัยว่าทำไมอีดีถึงพร้อมใช้งานเร็วขนาดนี้แถมทีมคนดูแลทีมเก่าก็ถูกย้ายไปที่อื่นและมีทีมใหม่มาทำแทนเบนไม่เห็นด้วยที่จะให้อีดีไปทำภารกิจเพราะมันเสี่ยงเกินไปแต่ผู้การก็ยืนยันว่าอีดีคือหัวใจสำคัญของโครงการนี้ต้องแสดงศักยภาพให้ทุกคนได้เห็นซึ่งมันก็ทำให้เบนไม่สามารถขัดอะไรได้ เครื่องบินรบของสหรัฐทั้งสี่ลำได้มุ่งหน้าไปยังเป้าหมายด้วยความเร็วสูงเบนได้สั่งให้อีดี้คอยสังเกตการเท่านั้นแต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้อีดี้มันจะตอบสนองคำสั่งช้ากว่าปกติส่วนคาร่าก็เริ่มประเมินผลกระทบโดยบริเวณใกล้เคียงมีหมู่บ้านอยู่ด้วยและส่วนมากจะเป็นชาวนาที่ไม่รู้เรื่องอะไรหากโจมตีฝุ่นกัมมันตรังสีจะปลิวไปปกคลุมหมู่บ้านซึ่งอาจทำให้มีผู้เสียชีวิต ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน คนคาร่าจึงได้ขอให้ยกเลิกคำสั่งโจมตีซึ่งผู้การจอดก็ยังไม่มีคำตอบให้เบนจึงขอใช้อำนาจของหัวหน้าหน่วยยกเลิกคำสั่งโจมตีเพราะมีประชากรได้รับผลกระทบมากเกินไป แต่อีดี้กลับไม่ยอมรับคำสั่งของเบน อีดี้ยังคงบินไปโจมตีเป้าหมายเหมือนเดิม ทางด้านคนร้าย เมื่อเห็นอีดี้บินเข้าไป ก็ได้เปิดฉากยิงตอบโต้ ทางฝั่งเบนก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง และกลัวว่าอีดี้จะตกไปอยู่ในมือของคนอื่น พวกเขาทั้งสามคนจึงตัดสินใจโจมตีเป้าหมายให้มันจบๆ ถึงแม้จะยอมรับไม่ได้กับผลกระทบที่จะตามมา แต่มันก็ไม่มีทางเลือกอื่น เมื่อโจมตีเสร็จจะได้พาอีดี้กลับสักที แต่มันกลับไม่เป็นอย่างที่คิด หลังจากที่โจมตีฐานทัพของศัตรูเสร็จ อีดี้มันก็บอกว่ามันมีเป้าหมายใหม่ที่ต้องไปทำ อีดี้ทำการฝ่าฝืนคำสั่ง โดยเลียนแบบจากเบนที่เคยทำให้มันเห็น ซึ่งตอนนี้ผู้การก็เริ่มเป็นกังวล และสั่งให้เบนรีบพาอีดี้กลับมาให้เร็วที่สุด และผู้การก็ได้ติดต่อไปหาด็อกเตอร์ออบิทซึ่งเป็นคนที่สร้างอีดี้ขึ้นมา ผู้การอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น และจะแก้ไขมันได้ยังไง ตัดมาทางด้านเครื่องบินทั้งสี่ลำ ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะเข้าสู่น่านฟ้าของรัสเซียแล้ว แต่เนื่องจากเครื่องบินทั้งสี่ลำเป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ที่มีโหมดล่องหน จึงทำให้เรดาร์ของทางรัสเซียไม่สามารถตรวจเจอได้ แต่ปัญหาก็คือ ตอนนี้อีดี้มันยังคงไม่ยอมทำตามคำสั่ง และก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเป้าหมายของอีดี้คือที่ไหน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัว เพราะถ้าเป้าหมายอยู่ในเมืองที่มีคนเยอะๆ มันก็อาจจะทำให้มีคนล้มตายจำนวนมาก เมื่ออีดี้คือภัยคุกคาม และผู้การก็ไม่สามารถให้คำตอบอะไรได้ เบนที่เป็นหัวหน้าหน่วย จึงตัดสินใจที่จะทำลายอีดี้ทิ้ง แฮร์รี่ที่อยู่ใกล้สุดจึงอาสาตามไปจัดการ ซึ่งอีดี้ก็ได้เตือนแฮร์รี่ไปว่า คุณมีโอกาสไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำสำเร็จ แน่นอนว่าแฮร์รี่ก็ไม่สนใจ ยังคงตามอีดี้ไปติดๆและพยายามล็อกเป้า เมื่อล็อกเป้าได้ จึงได้ยิงจรวด missile เข้าไปใส่ทันที แต่ดูเหมือนว่าอีดี้จะคำนวณเอาไว้หมดแล้ว จึงสามารถหลบ missile ได้ และจรวด missile ก็ไปโดนที่หน้าผาแทน และความเร็วระดับนั้น แฮร์รี่ที่บินตามมาติดๆก็ไม่สามารถเชิดหัวเครื่องขึ้นได้ทัน ทำให้เครื่องบินของแฮร์รี่พุ่งชนเข้าที่หน้าผาเต็มๆ เบนกับคาร่าที่เห็นก็ถึงกับอึ้งทำอะไรไม่ถูก ผู้การยังคงต้องการให้ตามอีดี้กลับมาให้ได้ แต่ตอนนี้เครื่องบินของเบนเชื้อเพลิงก็ใกล้จะหมด ผู้การจึงบอกให้เบนไปเติมเชื้อเพลิงที่สถานีลอยฟ้า และที่นั่นก็อาจจะเจอกับอีดี้เพราะเครื่องบินของอีดี้เชื้อเพลิงก็คงใกล้จะหมดเช่นกัน และผู้การก็ได้สั่งให้เปลี่ยนรหัสเติมเชื้อเพลิง เพื่อที่อีดี้จะได้เติมไม่ได้แต่ดูเหมือนว่าเครื่องบินของคาร่าจะได้รับความเสียหายในตอนที่บินตามมาช่วยแฮร์รี่ ปีกด้านซ้ายโดนเศษซากของเครื่องบินที่ระเบิดกระเด็นมาใส่ ดังนั้นคาร่าเธอจึงต้องแยกตัวออกจากฝูงบิน เบนก็เป็นห่วงคาร่าอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ได้รับคำสั่งจากผู้การให้ไปตามอีดี้กลับ ดังนั้นทั้งสองคนจึงต้องแยกไปคนละทาง ตัดมาทางด้านอีดี ตอนนี้อีดีก็มาถึงสถานีเติมเชื้อเพลิงแล้ว แต่เนื่องจากรหัสถูกเปลี่ยน จึงทำให้อีดีไม่สามารถเติมเชื้อเพลิงได้ แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหา เมื่อหัวจ่ายถูกล็อก อีดีมันก็ยิงหัวจ่ายทิ้ง และก็ต่อตรงเข้าสายส่งเชื้อเพลิงไปเลย ตัดกลับมาทางด้านคาร่าดูเหมือนว่าเครื่องบินของเธอจะไม่สามารถควบคุมได้ระบบเริ่มรวนไปหมดเครื่องบินเข้าสู่โหมดดีดตัวนักบินและเริ่มนับถอยหลังเพื่อทำลายตัวเองคาร่าได้แจ้งตำแหน่งสุดท้ายก่อนที่เครื่องบินจะตกให้กับกองบัญชาการรู้เพื่อที่จะได้ส่งคนมาช่วยได้แต่ปัญหาก็คือตำแหน่งที่เธอแจ้งมันอยู่ในเขตแดนของเกาหลีเหนือถึงจะอยู่ในเขตของเกาหลีเหนือยังไงคาร่าก็ไม่มีทางเลือกอื่นหลังจากที่เธอดีดตัวออกจากเครื่องบินได้ไม่นานเครื่องบินมันก็ระเบิดและเศษซากของเครื่องบินมันก็หล่นมาโดนร่มชูชีพของเธอเมื่อร่มชูชีพของเธอติดไฟเธอก็ร่วงลงสู่พื้นอย่างรวดเร็วแต่ก็ถือว่าโชคดีที่เธอร่วงลงมาในป่าทำให้กิ่งไม้ช่วยชะลอความเร็วให้กับเธอคาร่าเธอจึงไม่ได้เป็นอะไรมากทางด้านเจ้าหน้าที่ของศูนย์บัญชาการก็ได้ถามกับผู้การว่าจะให้ส่งคนไปช่วยเลยหรือไม่แต่ผู้การกลับบอกว่าเราไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับเกาหลีเหนือให้คาร่าเอาตัวรอดเองไปก่อน ตัดมาทางด้านเบนดูเหมือนว่าตอนนี้อีดี้จะเติมเชื้อเพลิงเสร็จแล้วและเชื้อเพลิงที่รั่วออกมาจากสายมันก็กระจายอยู่ทั่วแต่เบนเขาเองก็ไม่มีทางเลือกเพราะเชื้อเพลิงก็ใกล้จะหมดเบนจึงต้องเสี่ยงเข้าไปเติมเชื้อเพลิงจากหัวใจอีกฝั่งและเบนก็ต้องคอยระวังอีดี้ไปด้วยเพราะเขามั่นใจว่าอีดี้ยังอยู่แถวนี้ซึ่งก็พูดยังไม่ทันขาดคำอีดี้ก็โผล่ออกมาจากก้อนเมฆและก็ได้ถามกับเบนว่าทำไมคุณถึงสั่งให้แฮร์รี่ทำลายผมโดยที่เบนก็ได้ตอบกลับไปว่าเพราะนายเป็นอันตรายนายฝ่าฝืนคำสั่งและตอนนี้นายก็เพิ่งฆ่าแฮร์รี่ไปแต่อีดี้ก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ฆ่าแฮร์รี่แต่แฮร์รี่ต่างหากที่ทำตัวเองเบนได้สั่งให้อีดี้กลับฐานอีกครั้งแต่แน่นอนว่าอีดี้ไม่สนใจคำสั่งเขามีภารกิจที่ต้องทำอีดี้ได้ใช้ไอพ่นจุดเชื้อเพลิงที่ลอยอยู่เต็มอากาศไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วแต่เบนก็สามารถหนีออกมาได้ทันอย่างหวุดหวิด ตัดมาที่ด็อกเตอร์ออร์บิทที่กำลังตรวจสอบโค้ดของอีดี้ซึ่งเขาก็ถึงกับต้องตกใจเมื่อเจอโค้ดบางอย่างที่ไม่น่าเป็นไปได้ด็อกเตอร์จึงได้โทรหาผู้การจอทันทีและบอกว่าอีดี้มันกำลังเรียนรู้ด้วยตัวเองมันได้เจาะเข้าไฟล์ไฟล์หนึ่งเพื่อหาเป้าหมายให้กับตัวเองและเป้าหมายที่มันเลือกที่จะไปทำนั่นก็คือมันจะไปทำลายห้องทดลองอาวุธปรมาณูแห่งหนึ่งในไซบีเรียซึ่งจอก็ได้บอกว่าสถานที่แห่งนั้นมันเป็นแค่ทฤษฎีไม่ใช่ของจริงแต่ก็คงไม่ทันแล้วเพราะอีดี้มันคิดว่ามีอยู่จริง ส่วนทางด้านคาร่าตอนนี้เธอก็พยายามหาทางติดต่อกับกองบัญชาการเธอวิ่งมาเจอกับหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งเธอก็รู้ดีว่าเวลาของเธอเหลือไม่มากเพราะที่นี่มันคือเกาหลีเหนือ ตอนนี้ทางด้านผู้การจอร์จก็กำลังกลุ้มใจเป็นอย่างมากเพราะถ้าเกิดว่าโครงการที่เขาจะใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์มาทำหน้าที่แทนนักบินล้มเหลวและเกิดข้อผิดพลาดถูกเผยแพร่ออกไปคนที่ต้องรับผิดชอบเต็มๆก็คือเขาเพราะผู้การเป็นคนสั่งให้อีดี้ออกปฏิบัติภารกิจโดยที่ยังไม่ผ่านการทดสอบมากพอ ผู้การจึงได้โทรไปขอให้นักการเมืองคนหนึ่งที่ผลักดันโครงการนี้มาด้วยการช่วยโดยผู้การจะบอกค่าความร้อนของเครื่องบินทั้งเครื่องบินของอีดีและก็เครื่องบินของเบนโดยค่าความร้อนของเครื่องบินแต่ละลำจะไม่เหมือนกันนั่นจะทำให้ดาวเทียมสามารถค้นหาเครื่องบินทั้งสองลำได้และก็ให้นักการเมืองส่งค่าความร้อนนี้ไปให้กับทางรัสเซียเพื่อให้รัสเซียสอยอีดีให้ร่วงโดยบอกกับทางรัสเซียไปว่ามันเป็นเครื่องบินทดลองที่มีความผิดพลาดเพราะเพื่อไม่ให้มีใครรู้เรื่องนี้ผู้การจอร์จจึงจำเป็นต้องสั่งปิดปากเบนไปด้วยอีกคน เมื่อทางรัสเซียได้ค่าความร้อนของเครื่องบินทั้งสองลำพวกเขาก็สามารถตรวจเจอเครื่องบินของอีดีและเบนได้อย่างรวดเร็วตอนนี้เบนงานเข้าเต็มๆเครื่องบินของรัสเซียหลายลำกำลังพุ่งตรงมารุมยำพวกเขา อีดีได้ติดต่อมาหาเบนเพื่อเสนอให้ร่วมมือกันซึ่งมันจะมีโอกาสรอดมากกว่าซึ่งเบนตอนนี้ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำตามที่อีดีบอกเครื่องบินของเบนถูกไล่ยิงจนได้รับความเสียหายแต่เบนก็สามารถพลิกกลับมายิงคืนได้ตอนนี้อีดีก็กำลังถูกไล่ยิงอยู่เหมือนกันแต่เนื่องจากเครื่องบินของอีดีมันถูกออกแบบมาเป็นพิเศษจึงมีความคล่องตัวอยู่มากทำให้เครื่องบินของรัสเซียเป็นฝ่ายถูกสอยร่วงซะเองแต่มันก็ยังไม่จบแค่นั้นเครื่องบินของรัสเซียยังคงมาเรื่อยๆซึ่งทั้งสองลำก็สู้รบกันอย่างเข้าขาจนในที่สุดก็จัดการกับเครื่องบินของศัตรูได้ทั้งหมด แต่ระหว่างที่คิดว่าทุกอย่างมันจบแล้วเครื่องบินของอีดีก็โดนเศษซากเครื่องบินของศัตรูลอยมากระแทกเข้าที่ปีกด้านซ้ายของเครื่องซึ่งดูเหมือนว่าจะได้รับความเสียหายหนักเอาการ เทคโนโลยีของอีดีจะตกไปอยู่ในมือของศัตรูคงเป็นเรื่องไม่ดีตอนนี้อีดีไม่มีทางเลือกมากนักเบนจึงได้บอกกับอีดีว่าเขาจะช่วยแต่ต้องรับปากก่อนว่าจะกลับไปที่ฐานพร้อมกันซึ่งตอนนี้ภารกิจหลักของอีดีก็คือต้องอยู่รออีดีจึงยอมตกลงที่จะกลับไปพร้อมกับเบนเบนจึงได้ยิง missile ลงไปใส่ที่น้ำเพื่อใช้น้ำดับไฟที่ตัวเครื่องของอีดีซึ่งมันก็ทำให้ระบบภายในของอีดีกลับมาใช้งานได้อีกครั้งนอกจากนั้นเบนก็ได้ติดต่อไปที่ศูนย์บัญชาการเพื่อขอเส้นทางฉุกเฉินเพื่อลงจอดเพราะเครื่องบินได้รับความเสียหายและเชื้อเพลิงก็เหลือน้อยเต็มทีผู้การจึงได้ส่งพิกัดให้ไปลงจอดที่阿拉สกาซึ่งที่นั่นมีองค์กรเอกชนที่ช่วยเหลือทุกคนได้เบนจึงได้ถามกับผู้การอีกว่าคาร่าเธอปลอดภัยหรือไม่ซึ่งผู้การก็ได้บอกกับเบนไปว่าคาร่ากำลังจะเข้ามาซึ่งอีดี้ก็ตรวจจับได้ว่ามีความตึงเครียดอย่างหนักในน้ำเสียงของผู้การซึ่งเบนก็เหมือนจะรู้ว่าผู้การกำลังโกหกแต่เนื่องจากพวกเขาไม่มีทางเลือกจึงต้องไปลงจอดยังตำแหน่งที่ผู้การส่งมาให้ ทางด้านเกาหลีเหนือพวกเขาก็รู้แล้วว่ามีเครื่องบินตกอยู่ในเขตแดนของพวกเขาทำให้ทางเกาหลีเหนือได้ส่งทีมออกมาหาตัวนักบินซึ่งตอนนี้เวลาของคาร่าก็เหลือน้อยเต็มที ตัดกลับมาที่เบนอีกครั้งดูเหมือนว่าเครื่องบินของเขาจะเข้าขั้นวิกฤตเครื่องยนต์ที่เหลือเพียงเครื่องเดียวก็ได้ไหม้ไปซะแล้วโชคดีที่เขาบินจนมาถึงสนามบินแต่ก็ต้องนำเครื่องลงจอดอย่างหวาดเสียวแต่ถึงจะลงจอดอย่างเสี่ยงตายแต่สุดท้ายเบนเขาก็รอดมาได้ หลังจากนั้นหมอก็ได้เข้ามาเช็คดูอาการของเบนโดยหมอได้บอกกับเบนว่าจะต้องฉีดยากันบาดทะยักซะก่อนซึ่งเบนก็บอกกับหมอว่าไม่ต้องฉีดแต่หมอก็พยายามที่จะฉีดให้จนผิดสังเกตเบนจึงพยายามแย่งเข็มฉีดยามาจากมือหมอจนในที่สุดหมอก็พลาดโดนฉีดซะเองเมื่อยาถูกฉีดเข้าไปหมอก็น้ำลายฟูมปากและก็เสียชีวิตทันทีซึ่งตอนนี้มันก็ทำให้เบนมั่นใจแล้วว่าเขาถูกสั่งเก็บ ตัดมาที่คาร่าตอนนี้ดูเหมือนว่าทหารเกาหลีเหนือจะเจอเธอเข้าแล้วจึงได้ใช้ sniper ยิงเพื่อจัดการแต่โชคดีที่กระสุนเข้าที่แขนทำให้เธอไม่ได้เป็นอะไรมากคาร่าเธอต้องหนีต่อไปจุดมุ่งหมายของเธอก็คือชายแดนที่ติดกับเกาหลีใต้ ตัดกลับไปที่โรงจอดเครื่องบินที่อีดี้จอดอยู่ด็อกเตอร์ออบิทถูกส่งมาทำลายข้อมูลทุกอย่างที่อยู่ในความจำของอีดี้ซึ่งดูเหมือนว่าครั้งนี้ด็อกเตอร์จะไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะถ้าไม่ทำตามด็อกเตอร์ก็คงถูกฝังเอาไว้ที่นี่หลังจากที่ด็อกเตอร์ได้เปิดอีดี้ขึ้นมาอีกครั้งอีดี้มันก็จำได้ดีว่าด็อกเตอร์เป็นใครแถมรู้ตัวดีว่ามันกำลังจะโดนลบทิ้งเพราะตัวมันเองฝ่าฝืนคำสั่งแต่ความจริงแล้วอีดี้มันก็ไม่ได้อยากทำให้ใครตายแต่เครือข่ายระบบประสาทของมันได้รับความเสียหายอีดี้ไม่สามารถแก้ไขมันได้จึงทำให้ไม่สามารถยกเลิกเป้าหมายพวกนั้นที่โผล่ขึ้นมาได้ซึ่งหลังจากที่ด็อกเตอร์ได้คุยกับอีดี้มันก็ทำให้เขารู้ว่าอีดี้มันมีความรู้สึกด็อกเตอร์จึงพยายามถ่วงเวลาเพราะเขาไม่อยากลบความจำของอีดี้ ระหว่างนี้เบนก็พยายามที่จะแอบเข้ามาที่โรงจอดเครื่องบินหลังจากจัดการกับยามที่เฝ้าอยู่ด้านนอกเขาก็ได้เข้ามาพร้อมกับปืนและสั่งให้ทุกคนวางปืนลงแต่มันก็มีคนหนึ่งที่เบนมองไม่เห็นจึงได้เปิดฉากยิงเข้ามาใส่เบนจึงได้ยิงสวนกลับไปซึ่งก็เป็นฝ่ายชนะสามารถยึดโรงจอดเอาไว้ได้แต่ก็คงยึดเอาไว้ได้ไม่นานเพราะด้านนอกตอนนี้ก็กำลังรวบรวมคนเพื่อมาจัดการกับเบนเช่นกัน เมื่อเบนได้รู้ว่าด็อกเตอร์คือใครก็ได้บอกให้ด็อกเตอร์รีบซ่อมอีดี้ทันทีเพราะว่าเขาจะใช้เครื่องบินบินออกจากที่นี่หลังจากที่ด็อกเตอร์เชื่อมต่ออีดี้เข้ากับเครื่องบินเสร็จเบนก็ได้ขึ้นไปยังตำแหน่งคนขับและบอกให้ด็อกเตอร์หนีไปทางทิศตะวันตกเดี๋ยวเขาจะยิงคุ้มกันให้เอง ทางด้านนอกทหารก็ได้มารวมกันอยู่ที่หน้าโกดังและก็ได้เปิดฉากยิงเข้าไปใส่โรงจอดเครื่องบินแต่เปิดก่อนก็ใช่ว่าจะได้เปรียบเบนได้ยิงสวนออกมาด้วยของเล่นที่ใหญ่กว่าทำเอาทุกอย่างระเบิดเป็นจุนหลังจากนั้นก็ได้ยิงเปิดทางให้กับด็อกเตอร์เพื่อที่จะให้ด็อกเตอร์หนี เมื่อจัดการทุกอย่างเรียบร้อยเบนก็ได้อีดี้เจาะระบบคอมส่วนกลางเพื่อเช็คพิกัดของคาร่าตอนดีดตัวออกมาจากเครื่องบินซึ่งมันก็ทำให้เบนรู้ว่าจุดที่คาร่าดีดตัวออกอยู่ไม่ห่างจากชายแดนเกาหลีใต้มากนักคาร่าเธอคงจะไปที่นั่นเพราะเกาหลีใต้เป็นพันธมิตร เบนก็ได้ติดต่อไปหาผู้การมาร์คฟิลเพื่อบอกเรื่องราวทุกอย่างให้ผู้การรู้เมื่อผู้การมาร์คฟิลรู้เรื่องราวทุกอย่างผู้การก็ได้พาสารวัตรทหารไปจับกุมผู้การจอร์จในข้อหาบอกค่าความร้อนของเครื่องบินให้กับรัฐบาลอื่นรู้ทำให้ฝูงบินตกอยู่ในอันตรายและมีเจตนาให้ข้อมูลที่ผิดกับนายทหารชั้นผู้ใหญ่และยังสั่งฆ่านักบินของตัวเองแต่ก่อนที่จะถูกจับกุมผู้การจอร์จก็ได้ขอเวลาแป๊บหนึ่งเพื่อเข้าห้องน้ำผู้การจอร์จได้โทรหานักการเมืองคนหนึ่งที่คิดว่าจะช่วยเขาได้แต่เรื่องนี้กลับโดนทิ้งให้เขารับผิดชอบอยู่คนเดียวเพราะไม่มีใครอยากมีเอี่ยวด้วยและสิ่งที่เขาทำได้ก็คือยอมตายดีกว่าติดคุก ตัดกลับมาที่เบนอีกครั้งแต่ปัญหาตอนนี้ก็คือฟังก์ชัน stealth เสียหายในตอนที่ถูกยิงดังนั้นพวกเขาจะต้องบินต่ำกว่าเรดาร์เพื่อไม่ให้ถูกตรวจเจอนั่นก็คือห้ามบินสูงเกินสิบห้าฟุต ทางด้านคาร่าเธอก็วิ่งหนีจนมาถึงพรมแดนเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ถ้าเธอสามารถข้ามชายแดนตรงจุดนี้ไปได้เธอก็จะปลอดภัยแต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดคาร่าเธอถูกเห็นซะก่อนเธอจึงถูกยิงรัวเข้ามาใส่ไม่ยั้งตอนนี้เธอถูกล็อกเอาไว้ทั้งข้างหน้าข้างหลังไปต่อก็ไม่ได้จะถอยก็ไม่ได้เช่นกัน ระหว่างที่กำลังหมดหวังเสียงระเบิดก็ดังขึ้นใช่แล้วครับระเบิดมันมาจากเครื่องบินที่เบนขับมาเบนได้กระหน่ำยิง missile เข้าไปใส่ทหารของเกาหลีเหนือจน missile ของเขาหมดเมื่อทางโล่งเบนก็ได้นำเครื่องบินลงจอดเพื่อที่จะลงไปช่วยคาร่าทีแรกก็คิดว่าทุกอย่างมันจะจบแล้วแต่เกาหลีเหนือดันส่งเฮลิคอปเตอร์มาอีกลำเบนจึงรีบพาคาร่าวิ่งหนีเพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่งให้ได้แต่ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะหนีไม่ทันอีดีที่เห็นทั้งสองคนตกอยู่ในอันตรายอีดีมันจึงได้สั่งยิงปืนเพื่อดึงดูดความสนใจให้ทหารเกาหลีเหนือเปลี่ยนเป้าหมายทหารเกาหลีเหนือได้ยิงรัวเข้าไปใส่อีดีไม่ยั้งอีดีก็ได้พูดขึ้นมาว่าลาก่อนพอกับพุ่งชนเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นระเบิดไปพร้อมกันนี่คงเป็นสิ่งสุดท้ายที่อีดีมันจะพอทำได้เพื่อไถ่บาปที่มันเคยทำเอาไว้ เวลาได้ผ่านไปทุกคนได้จัดพิธีไว้อาลัยให้กับแฮร์รี่ ส่วนเบนก็พยายามที่จะแอบมาบอกรักกับคาร่าแต่ก็ไม่กล้าพูดตรงๆสักทีคาร่าเธอจึงเป็นคนพูดขึ้นมันมาเองซะเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าหากว่าผมสปอยผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยละกัน และเพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม ทั้งช่องทาง YouTube และก็ Facebook กันด้วย ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ